ครับก็ วันนี้ผมก็จะมาคุยในเรื่องของการใช้ เอ่อ offset นะครับ วิธีการใช้ offset คือยังไงนะฮะอ่าเดี๋ยวเราลองเข้ามาดูนะครับ จากหน้าหลักนะครับ กด เอฟ หนึ่ง เข้า โอ บี เอส นะครับอ่า offset นะครับจะอยู่ที่หน้าที่สามนะครับในหน้าที่สามนะครับ offset นะครับ ก็กด เอฟ สอง เข้าไปนะครับ ทีนี้ก็ อันแรกคือข้อมูลจุดตั้งกล้องนะครับ โอ ซี ซี orientation นะครับ แล้วก็ถัดลงมาข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นวิธีการ offset ซึ่ง หลักๆก็จะมีอยู่ สี่ถึงห้า วิธีนะครับ แต่ที่เราจะใช้กันเนี่ยก็จะมี offset distance นะครับ offset angle นะครับ ก็ offset distance เนี่ยหมายความว่า เเรามีจุดที่เราไม่สามารถที่จะรังวัดได้อย่างเงี้ยครับ เนื่องด้วยว่ามันจะติดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะใช้ การใส่ทิศทางแล้วก็ ระยะเข้าไปนะครับ อันนี้คือ offset distance นะครับ แล้วก็มี offset angle นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ กรณีนี้เนี่ยเราก็ ใช้การเปิดง่ามมุมแทนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นเรามาที่จุดตั้งกล้องก่อนนะครับ กด enter เข้าไป ครับ ใส่พิกัดจุดตั้งกล้องนะครับ เอ็น ศูนย์ อี ศูนย์ แซด ศูนย์ นะครับ อันนี้สมมุติเอานะครับ ครับ ค่าระดับสักสิบหนึ่งนะครับ โอเค ชื่อจุดก็อ่าหนึ่งร้อยก็ได้นะครับผมเอา บี เอ็ม แล้วกัน ครับ B นะครับ แล้วก็ตัว M นะครับ แล้วก็กดชิปเปลี่ยนนะครับ สัญลักษณ์นะครับ เป็นเลขหนึ่งนะครับ โอเค ความสูงกล้องสัก หนึ่งจุดห้า นะครับ โอเค โค้ดนะครับ ไม่ใช้เอาไปไม่ไม่ใส่นะครับ โอเค อุณหภูมิประมาณนี้ครับ ใครจะเปลี่ยนเปลี่ยนได้นะครับ อุณหภูมิความดันความเร็วลมอากาศนะฮะ โอเค สัก บ้านเราก็สักสามสิบห้านะฮะ โอเค พี พี เอ็ม ก็เปลี่ยนไปนะครับ สลับกัน โอเค ทีนี้นะครับ มันสามารถจะโหลดได้นะ โหลดข้อมูลขึ้นมาในกรณีเรามีจุดอยู่แล้ว หรือ จะ backsight ด้วย azimuth หรือ backsight ด้วย เอ็น อี แซด นะครับ แล้วก็ resection นะครับ อันนี้ผมจะ backsight ด้วย azimuth นะครับ นะครับ ผมก็กด azimuth นะครับ backsight แล้วให้ take backsight นะครับ แล้วก็เล็งกล้องไปยัง backsight ของเรานะฮะ จากนั้นใส่ง่ามมุมนะครับ ผมเซตศูนย์นะ ผมเซตศูนย์ตรงนี้นะฮะ ผมเซตศูนย์นะครับ แล้วก็ผมก็กดโอเคนะฮะ โอเค เสร็จแล้วจะกลับมาหน้าจอนี้นะครับ วิธีการนะครับ เราก็เข้า offset distance นะครับ โอเค นะครับ สมมติว่า เราเล็งไปยังเป้าหมายเนี่ยนะครับปุ๊บ นะครับ อย่างเช่น ผม ผมจะใส่ให้ นะครับ จากจุดที่เราเล็งตอนนี้นะครับ ไปทางซ้ายสักหนึ่งเมตรนะครับ ซ้ายหนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็ทิศทางนะครับ ไปทางด้านขวานะครับ มีแค่นี้นะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับ สังเกต เอส ดี นะครับ แล้วก็ ค่า เอช เอ อาร์ นะครับ ค่าจานองศานะครับ โอเค ผมกด mesh นะครับ อ่า นะครับ จากนั้นนะครับ กดโอเคนะครับ นะครับ อ่า เห็นไหมครับว่า ระยะนะครับ แล้วก็ค่าจานองศาเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ เนื่องจากเขา ขยับนะครับ ไปตามทิศทางที่เราต้องการนะครับ นะ เราสามารถจะกด เอฟ สอง เพื่อเช็ค พิกัดได้นะครับ นะ หรือถ้าเราไม่ไม่ไม่เอาก็กด no นะครับ หรืออย่างนี้กด yes หรือกด record นะครับ ถ้าผมไม่เอานะครับ ผมลองอยากจะเปลี่ยนใหม่นะฮะ ผมไม่เอาหนึ่งเมตรนะครับ ผมเอา สองเมตรนะครับ แล้วก็ไปทางด้าน มาทางมาทางเข้าหาผมนะครับ ผมก็กด mesh นะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ อันนี้ก็คือ ระยะนะครับ แล้วก็ มุมนะครับที่ที่เปลี่ยนไปนะ โอเคนะครับ เราสามารถจะเช็คพิกัดเช็คอะไรได้ตรงนี้เลยนะครับ กด yes เพื่อตกลงนะครับ มันก็จะวนกลับมาใหม่นะฮะ เห็นไหมครับ โอเค ทีนี้ถ้ากด record ล่ะ อ่ะลองกด record ให้ดูนะฮะ กด mesh อ่ากดโอเค กด record นะครับ มันก็จะบันทึกข้อมูลของจุดจุดนั้นนะครับ ให้เรานะครับ เราก็สามารถจะโหลดมาใช้หรือเอามาดูได้นะครับ หนึ่งจุดห้า ชื่อจุดหนึ่งนะครับ โอเค ครับ ทีนี้ก็มา offset angle บ้างครับ อ่า offset angle นะฮะ โอเค ทีนี้นะครับเรา เราก็กด กด mesh ก่อนนะฮะ อ่า พอกด mesh เนี่ย มันจะมีคำว่า อ่า อันนี้ x z เรารู้อยู่แล้วนะครับ เป็นการโชว์ค่าพิกัดนะฮะ โอเค อ่า จำค่าพิกัดไว้ก็ได้นะครับ นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ มันจะมีให้กดโอเคนะฮะ นะครับ กดโอเค นะฮะ เรากด mesh ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ ปุ๊บ วิธีการนะฮะ จากนั้นเราขยับนะครับ เราคลายนะฮะ คลายกล้องแล้วก็หมุน ครับ แล้วก็กดโอเค นะฮะ ค่าพิกัดมันก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ ค่าพิกัดก็จะเปลี่ยนไป นะครับ หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งสามหนึ่ง นะครับ กับหนึ่งร้อยนะ เดี๋ยวเราลอง เราลองใหม่นะ ก็กด mesh นะครับอ่ะอันนี้หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง สองแปดนะครับกับเก้าสิบเก้านะ โอเคนะ นะครับ จากนั้นผมคลายนะผมเปลี่ยนปุ๊บ เห็นไหมว่าค่าพิกัดนี่เปลี่ยน จะเปลี่ยน อ่า อ่าอันนี้คือวิธีการนะครับก็คือ เรา เรากด วัดก่อนนะกดลองกดวัดก่อน แล้วเราก็ ค่อย หมุนกล้องตามองศาที่เราต้องการนะไปยังเป้าหมายนะแล้วก็กดโอเค นะครับค่าพิกัดก็จะโชว์ขึ้นมานะครับสามารถกด record ได้นะครับ ก็บันทึกเข้าไปนะ โอเคส่วน offset ทู ดี นะครับมันก็ใช้กับอุปกรณ์ที่แบบ พิเศษนะครับพวกเป้าเป้าแบบสอง สองดวงนะฮะโอเคอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ โอเคครับ